เรามาสู่ อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายของซีรีส์ลานนาฬิกาออโตเมติกแล้วค่ะ ลานขาด เดี๋ยวให้ช่างอธิบายว่านาฬิกาออโตเมติกที่มีอาการลานขาดเป็นยังไงค่ะ เชิญเลยค่ะ
ผมก็สำหรับอาการลานขาดนะครับสังเกตยังไงได้บ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือนาฬิกาไม่เดินแล้วเราลองหมุนมะยมดูนะครับ รู้สึกเหมือนมะยมมันจะ ลื่นๆกว่าปกติที่เคยหมุนนะครับ การถ้าเกิดว่าลานมันไม่ขาดเนี่ยมันจะมีอาการตึงมือจากการหมุนเข้าลานนะครับ อันนี้คืออาการแรกที่เราจะรู้สึกได้นะครับ ส่วนอีกอาการหนึ่งนะครับ อาจจะสังเกตที่ตัวเข็มวินาทีสำหรับนาฬิกาที่มีสาม สามเข็มนะครับ เข็มวินาทีเนี่ยเวลาที่เราหมุนหรือเราเขย่าตัวนาฬิกานะครับ มันจะมีอาการเหมือนเดินถอยหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะจะไปแต่มันไม่ไป มันจะเดินหน้ามันไม่เดิน คืออาการนี้คือเป็นเรื่องของอาการลานขาดแล้วนะครับ นอกจากสองอาการแรกแล้วนะครับ อีกอาการนะครับก็คือเรื่องของการตั้งเวลาไม่ได้นะครับ หมุนมะยมแล้วเนี่ยคือ เข็มตั้งเข็มอะไรไม่ได้เลย ตัวเนี้ยนะครับมันจะเกี่ยวกับตัวระบบชุดตั้งเข็มหมุนลานทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้พังเสียหายแล้วนะครับ ต้องรีบส่งให้ช่างดำเนินการซ่อมแก้ไขนะครับผม
เราได้คุยกันเรื่องลานนาฬิกาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ที่สี่ แล้วนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การขึ้นลานยังไง ตั้งเวลาตั้งวันที่ไปจนถึงนาฬิกาลานขาด หวังว่าคลิปนี้ สี่ อี พี ของเราจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าคุณรักนาฬิกา เราต้องใส่ใจดูแล คอย maintenance เขาอยู่อย่างต่อเนื่องทุก สามถึงห้า ปี เพื่อให้นาฬิกาเรือนรักของเราอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ สนใจซ่อมนาฬิกากับ Magnano แอดไลน์ แอท Magnano แชทปรึกษากับช่างของเราก่อนได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วย แอดไลน์มาแล้วมาคุยกันติดตามโปรโมชั่นของเราได้เลยค่ะ